เมื่อคืนไปอ่านเจอข่าวเก่ามา เกี่ยวกับการฆาตกรรม
อ๋อ ที่เป็นปริศนาหาตัวคนร้ายไม่ได้น่ะเหรอ
อืม ใช่ เราว่าจะเอาเรื่องนี้ไปเขียนเป็นบทความส่งลูกค้า
เอาดิ แล้วก็ข่าวแบบนี้ไม่ได้เกิดขึ้นแค่ที่ไทยนะ การฆาตกรรมรายปีที่เอาชีวิตคนไร้ญาติไร้บ้านไปอ่ะ น่ากลัวเนาะ
ใช่ มีการละเลงเลือดเหมือนทำพิธีกรรมอะไรบางอย่าง
อาจจะเพื่อแลกอะไรบางอย่าง
แกว่าชีวิตคนเรามีค่าเท่ากับอะไรอะ
อืม คงขึ้นอยู่กับปรารถนาสูงสุดละมั้ง รู้ทำไมมันเปรี้ยวจังวะ
เออ ดา จำบทความล่าสุดที่เราเขียนได้ปะ
จำได้ ทำไมอ่ะ
ก็เขาชอบอ่ะ เมื่อคืนโทรมาให้เขียนเรื่องนี้
ก็ดีแล้วนี่ค่าขนม
เออ แล้วเราไปอ่านเจอเรื่องพระแม่กาลีมา
อืมเราก็เคยสนใจเรื่องนั้นนะ แต่ว่าเรื่องราวมันถูกเขียนเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเรื่อยๆอ่ะ
ใช่อะแต่ละเจ้าก็เขียนไม่เหมือนกันเลย แต่มันมีเรื่องที่ทำให้เราสนใจอยู่นะ
อะไรอ่ะ
เลือดที่ใช้แลกกับพรอ่ะ
พรอะไรก็ได้อ่ะ
อืม ที่เกิดขึ้นทางกายภาพอ่ะ อืม อาจจะเป็น แข็งแรงขึ้นไม่ก็ฉลาดขึ้น ประมาณนี้มั้ง
เข้าใจความหมายคำว่าละเมอไหม
ไม่
อุ๊ยใครเป็นคนพูดขึ้นมานะ
เป็นไงบ้างอ่ะ
คิดแต่เรื่องเดิมๆ
แล้วเรื่องแม่แกอะ
แม่ไม่ยอมบอกเลยว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมพ่อถึงทิ้งเรากับแม่ไปอ่ะ
แต่แกก็ยังมีเรานะเว้ย
แล้วแกล่ะ
ก็ไม่ได้ต่างจากแกเท่าไหร่หรอก ห่วงย่า ลำพังก่อนปู่จะเสีย ย่าแกก็ดูแลตัวเองลำบากอยู่แล้ว แล้วแกก็ต้องมาอยู่ไกลกับเราอีก
อืม แล้วเราก็ต้องมาเจอเรื่องแบบนี้พร้อมกันอีก
อืม แย่เนาะ น่า แกตื่นสายปะเนี่ย อุตส่าห์ชวนออกมาเที่ยวอ่ะ
อืมฝันไม่ดีเลยอ่ะ
ฝันอะไรอ่ะ
ช่างมันเถอะ กิฟฟินอยู่นี่ ขับรถมานานไหม
เอาหน้าไม่น่าเกินรอหรอก
ไปข้างในกัน จำได้ไหมว่าเราคุยกันมานานแค่ไหนลูก
ก็หกเดือนแล้วอ่ะ
อืมจำได้ด้วย
จำได้ดิแต่เราก็เก่งเนาะ อยู่กันตั้งไกลแต่ก็คุยกันได้นานขนาดนี้
ร้อนว่ะ แกว่ากลับมาเลยดีไหม
อืมกลับเลยก็ได้ไม่อยู่นานแล้วอะ
โอเค ไป
แล้วดามารอฟินนานยังไง
ก็มาถึงแล้วก็ไปซื้อขนมฟินก็มาพอดี
อ๋อ ตอนเย็นดารีบกลับไหมอ่ะว่าจะให้พาไปซื้อของยูห้าไปกันไหม
ไปดิ ดาวจะอยู่จนกว่ากิฟฟินจะกลับบ้านนั่นแหละ
อันนี้ทางออกจริงเหรอวะดา ว่าไงข้างหน้า
ไปอีกนิดเดียว กิฟเฟน
ไหนว่าดาแกไม่เห็นจะมีเลยอะ
กิฟเฟน